สวัสดีจ้า เป็นยังไงกันบ้างเนาะ วันที่ชิวๆ วันที่ไม่มีคลิปลงนะจ๊ะ ก็จะออกมาพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆ จ้า เก็บตกเมื่อคืนจ้า <laughs> ดอกไม้เหลือ <laughs> ยังสวยอยู่ก็เก็บไว้จ้า วันเกิดพ่อใหญ่เมื่อวานนะจ๊ะ ว่างๆ บ่มีหยังเฮ็ด ออกมาพูดคุยทักทายกันจ้า เป็นยังไงกันบ้างเนาะ กิจการยูทูบเบอร์ของเรา ไปถึงไหนกันแล้วคะ คนที่ยังไม่ผ่านก็ขอให้ผ่านไวๆ นะจ๊ะ คนที่ผ่านแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ ยอดวิวปังๆ นะจ๊ะ ยอดเหรียญวิ่งรัวๆ นะจ๊ะ ทุกคนจ๋า รัตตี้ก็เป็นช่องเล็กๆ จ้ะ ก็ยังไม่มี วันนี้บ่ได้กินอีหยังลง ไทยแน่อีสานแน่ ไทยแน่อีสานแน่ ปะปนกันไป ก็เลยอยากจะออกมาพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆ เนาะ รัตตี้พากินพาเที่ยวจ้ะ อยู่ที่ชลบุรีจ้ะ ทำงานบ้านไปวันๆ <laughs> ตกงานจ้ะ แนะนำตัวว่าติ อย่างเป็นทางการว่าติ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆ วันนะจ๊ะเด้อ ทำอะไรก็ขอให้เฮงปังๆ เนาะ ใกล้ปีใหม่มาแล้วก็อยากออกมาพูดคุยทักทาย ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไปไหนมาไหนก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ อยากออกมา จะคริสต์มาสแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะคริสต์มาสปีใหม่แล้วจ้ะเนาะ รัตตี้ก็อยากออกมาอวยพรอวยชัยให้ทุกคนประสบความสำเร็จโชคดีในทุกๆ เรื่องในทุกๆ ด้านนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน ซึ่งกันและกันตลอดไปนะคะ ก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเนาะ เมื่อวานก็เก็บตกงานวันเกิด ดอกไม้ยังเหลืออยู่ ก็เลยเอามาออกมาประดับ เป็นเพื่อนรัตตี้ในการพูดคุยทักทายกับเพื่อนๆ นะจ๊ะ กินหยังกะแซ่บจ้ะ อ้วนตุอ้วนตุย ขอให้ทุกคนมีความสุขเด้อ มีความสุขในทุกๆ วันและตลอดไปจ้า มีความสุขในการเป็นยูทูบเบอร์ ของรัตตี้ก็ช่องเล็กๆ ค่ะ ไม่ได้ช่องใหญ่ช่องอะไรมากมาย ค่อยๆ พัฒนาตัวเองไปเนาะ ทำคลิปทำอะไรก็ยังไม่เก่ง ยังไม่ตัดต่ออะไรก็ยังไม่เก่งค่ะ ทุกคนจ๋า งูๆ ปลาๆ ค่อยๆ ศึกษาไปเนาะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้สู่คู่สู่คนนะจ๊ะเด้อ เป็นกำลังใจให้สู่คู่สู่คนในการดำรงชีวิตนะคะ ดำเนินชีวิต ดำรงชีวิตเนาะจ๊ะเนาะ ขอให้ประสบความสำเร็จเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่าง สำคัญที่สุดมีความสุขในทุกๆ วันค่ะ จะยากดีมีจนขอให้มีความสุขในใจพอค่ะเนาะ รัตตี้ก็ไปเรื่อยๆ ของรัตตี้แล้วจ้ะเด้อ ก็ออกมาไม่มีอะไรมาก ออกมาพูดคุยทักทาย FC ทุกๆ คน <laughs> เพื่อนฝูง พี่น้องทุกคนนะคะ เดี๋ยวเย็นนี้ก็จะไลฟ์สดหน่อยนึงเนาะ ไปส่งลูกชงลูกชาย เดี๋ยวพรุ่งนี้มีงานที่โรงเรียนลูกชายด้วยค่ะ เดี๋ยวจะหาคลิปน่ารักน่ารักมาฝากทุกคนนะจ๊ะทุกคนจ้า เป็นกำลังใจให้สู่คู่สู่คนนะจ๊ะเด้อในการทำคลิปเนาะ อาจจะปีใหม่ก็อาจจะออกมาพูดคุยทักทายกับพี่ๆน้องๆเพื่อนๆลูกๆหลานๆ FC อีกเนาะจ๊ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้ะ ขอให้ได้ออกมาทักทายเนาะ ไปแล้วพร้อมกับดอกไม้สีแดงๆสวยๆต้อนรับคริสต์มาสค่ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ถ้าชื่นชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้รัตตี้ด้วยการกดไลค์กดติดตามรัตตี้ด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้ะ บ๊ายบาย กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วอีหลีไปอีหลีแล้ว บ๊ายบาย <laughs>